ก็เป็นกล่องนี้นะครับ กล่องโหมดเซียนนารูโตะอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้กันเลยนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราจะได้อะไรดีๆ ไปสักกี่ซองนะครับ
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับผมบูมจาก channel BoomSteiger นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะซองสุ่มการ์ดนารูโตะกันอีกนะครับเอ่อก็เป็นกล่องนี้นะครับ กล่องโหมดเซียนนารูโตะอันนี้ น่าจะเป็นกล่องที่เป็นรุ่นเก่านะ ที่เป็น run number เก่าก็คือผมรู้แค่ว่า R มันเพิ่มอีก สิบห้า แบบนะก็คือมี หกสิบห้า ตั้งแต่ อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ หกสิบห้า อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็พวก เอส อาร์ มีเพิ่มมา เอส เอส อาร์ มีเพิ่มมา แล้วก็มีระดับอื่นเยอะแยะมากมายเลยเนาะสำหรับกล่องอื่นนะแล้วก็อันนี้ผมก็ได้มาเหมือนกันเป็นกล่องเดิมที่เป็นกล่องส้มนารูโตะนะครับที่แกะไปในคลิปที่แล้วของการแกะการ์ดน่าจะเป็นกล่องนี้นะครับแล้วก็กล่องนี้เป็นกล่องแดงที่เป็นรุ่นใหม่ run แบบใหม่แล้วที่เป็นแบบว่า R มี หกสิบห้า แบบ เอส เอส อาร์ มีเพิ่มแบบอะไรเงี้ยเนาะสองกล่องนี้ก็เอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวคงมาแกะให้ดูนะครับอยากดูกล่องไหนก่อนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนี้กล่องนี้มีทั้งหมดคิดว่าน่าจะมี ยี่สิบสองนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับมีกลุ่มมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับแล้วก็ไอตัวกล่องลิขสิทธิ์ Pierrot China กล่องพวกรุ่นพวกนี้นะครับผมคิดว่าอีกไม่นานนะมันน่าจะสามารถส่งเกรดได้ปัจจุบันของ เอส คิว ซี เขาก็กำลังเก็บข้อมูลเรื่องการ์ดคายูของ Pierrot China ตัวนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนก็ส่งเรื่องไปทางเอ่อ เอส คิว ซี เขาก็พิจารณาตอนนี้น่าจะถึงเรื่องของการอยากสัมผัสการ์ดตัวจริงอะไรมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะแต่ส่วนตัวผมว่าถ้ามันยังหาซื้อได้อย่างนี้อยู่ยังไม่ควรที่จะไปส่งเกรดนะผมว่าราคามันอาจจะสูงไปอะไรเงี้ยเนาะอืม ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้กันเลยนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราจะได้อะไรดีๆไปสักกี่ซองนะครับโอเคไปไปดูกัน ก็เป็นกล่องโมเซียนมีสัญลักษณ์ Pierrot China อยู่ตรงนี้สีทองทองตรงนี้นะแล้วก็อันนี้เป็นคายูเป็นแบรนด์ยี่ห้อของเขานะครับที่คิดว่าน่าจะเป็นงานค่ายเดียวที่ได้ลิขสิทธิ์จากนารูโตะไปนะครับถ้าพูดได้เต็มปากก็คืองานแท้นั่นแหละแต่ว่าเป็นจีนผลิตอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ถ้าที่สังเกตคือตัวเอ่อไอ Pierrot China มันจะเป็นสีทองใช่ไหมถ้าเป็นของญี่ปุ่นมันจะเป็นสีเงินเงินกับสีน้ำเงินเออเท่าที่สังเกตแบบงานเก่าๆที่เขาเคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับนี่แล้วก็ตัวนี้ เป็นรูปเดอิดาระ ด้านหลังก็เหมือนกัน Pierrot China dot com นารูโตะแล้วก็โบรุโตะนั่นเองเนาะคิดว่าอนาคตน่าจะมี line line up ของจากโบรุโตะแน่นอนเลยอีกไม่นานนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น คิว อาร์ code ที่เอาไว้สแกนดูข้อมูลของเว็บไซต์เขานะครับที่เป็น information ของคายูตัวนารูโตะพวกนี้เนาะ และนี่ก็เป็นฝั่งของรูปซาโซริ หน้าๆก็เป็นนารูโตะโหมดเซียนนะครับอืมก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราแกะไปแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวนี้จริงๆกล่องมันค่อนข้างยับนะครับด้วยความที่ของบันไดมันไม่มีผลิตแล้วแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะไปเก็บมันเนาะถ้าเราชอบนารูโตะจริงๆอย่างผมอย่างอะไรเงี้ยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยแล้วกันนะครับว่าซองเป็นยังไงมีกี่ซองมีอะไรยังไงนะครับโอเค หน้าตากล่องก็ดูพรีเมียม ตรงนี้น่าจะราคา หกร้อยเจ็ดร้อย มั้ง คิดว่าน่าจะราวๆนั้นนะครับ ก็ไม่ได้สูงมากนะ เออ ถ้าแบบอยากซื้ออะ ผมก็แนะนำไม่เป็นกล่องสีส้มกล่องเนี้ยที่ผมหยิบไปให้ดูหรือแกะไปที่คลิปที่แล้วที่แกะการ์ดไปนะครับ ก็เป็นกล่องนี้เลยดีกว่าเพิ่มเงินแล้วของดีเยอะ เขาว่าอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่รู้หรอก อืม กล่องก็ดูดีเลยทีเดียว แต่ก็ยับสุดๆไปเลยเนาะ กลัวไม่รู้ใช่ไหมว่ามันมาไกล <laughs> โอเค ก็มีทั้งหมด เดี๋ยวนับขอนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมด ยี่สิบ ซองนะครับ เก็บไปเลยแล้วกันนะ กล่องก็ยับจัดเลย ดูดิ อย่างเยิน อืม ผมเอาไปทำอะไรไม่ได้เลยในกล่อง โอเค ซองที่หนึ่ง ฟึบ เปิดมาก็ อุ้ย คิดว่ากล่องที่เป็นแบบรุ่นใหม่ กล่องที่เป็นสีเหลืองผมเห็นนะ น่าจะเทียบเท่ากับกล่องฟ้าที่ผมเคยแกะไปก่อน ก่อนอันนี้สอง อี พี นั้นนะครับ อา มันก็เป็นแบบไม่ฟอยล์ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะที่ไม่ใช่กล่องฟ้าหรือว่ากล่องเหลืองอ่ะ มันก็จะฟอยล์ทุกตัวทุกใบเลยนะ เออ อา ก็ฟอยล์อะไรแบบนี้ เพราะว่าถ้าเป็นกล่องฟ้ามันจะการันตีฟอยล์ อา ธรรมดา นี่ เอส เอ็น อาร์ ออกเลยครับ อย่างรวดเร็ว เป็น เอ่อ ชิโนะนะครับ เป็นผู้ใช้แมลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ใบนี้เป็น คาคาชิ เขาเรียกแบบชิบิ จิปิ ชิปิ อะไรสักอย่างนะ เป็นระดับ ที จี อาร์ นะครับ ก็หน้าตาแบบนี้ผมไม่เคยเห็นแล้วนะ แล้วก็ไม่เคยมีด้วย น่ารักดีนะครับ นี่แบบนี้ ซองที่หนึ่งก็ประมาณนี้เนาะ เป็นเนจิ โจจิ หู เอ อาร์ ครับ เป็นซาโซริเลยนะครับ อื้อหือ อย่างสวยไปนี้ดูครับทุกคน โฮโลมันสวยมากเลยนะ เป็นแบบฟอนต์ทอง แล้วก็ตัดเส้นที่เป็นแบบไอ้คาถาหุ่นเชิดของเขาเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นใบการันตีเป็นที่ดันนะครับ ที อาร์ แบบนี้เลยนะ สวยดีครับ สวยดี เป็นใบใสๆเนาะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ เท่าที่ดูนะครับ มันเป็นแบบนี้ ใบใสถ้าเป็น ที จี อาร์ ที จี อาร์ ก็คือมันจะฟอยล์ด้วย ที อาร์ เฉยๆมันจะไม่ฟอยล์นะครับ เป็นแบบใสๆธรรมดา แต่ก็สวยดีนะ เออ น่า น่าเก็บเหมือนกันนะเนี่ย ใบนี้เป็น เอส อาร์ นะครับ อาจารย์ไกร ใบนี้ผมน่าจะยังไม่มีนะ แล้วก็ใบการันตีเป็น ซากุระ แบบใสๆธรรมดาเลยนะ ซองที่สี่นะครับ ใบนี้เป็นอะไรเป็น เอส เอส อาร์ นะครับ น่าจะอิทาจิหรือเปล่า เออเป็นอิทาจิใบที่ผมมีเกิดไปได้ซองที่แล้วนะครับ ใบนี้ซ้ำนะครับ ใครอยากจะแลกก็สามารถ inbox มาได้ หรือจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะ จริงๆแล้วการ์ดพวกนี้ผมเก็บแค่อย่างละใบนะครับ ทุกคนถ้าอยากจะแลกก็สามารถทักมาคุยกันได้ในเพจก็ได้ แล้วก็เป็นนารูโตะ ที อาร์ ธรรมดา โอเค ซองที่ห้า อื้อหือ ยู อาร์ ครับทุกคน ยังสวย อาจารย์ไกลนะครับ ใบนี้สวยมาก แบบจับๆดูแล้วมันสักๆเลยนะ แบบมี texture นิดนึง แล้วก็ใบนี้เป็น มินาโตะแบบฟอยล์นะครับ เป็น ที จี อาร์ นั่นเอง ทีละห้าซองเลยแล้วกันเนาะ ก็คือหนึ่งซองมีห้าใบนะครับ โอเค ซองที่หก เอส เอส อาร์ นะครับ รัวรัวรัวเวอร์เลยนะครับ เป็นนารูโตะแบบยังเงาพันล่างเนาะ เป็นรหัสศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ เป็นเดอิดะระ ที อาร์ ธรรมดานะครับ ใบใสเนาะ ซองที่เจ็ด ล็อกลี่ อิโนะ ซาสึเกะ แล้วก็ใบนี้เป็น เอส อาร์ นะครับ ซากุระ ก็อันนี้เป็นนารูโตะ โอ้ ฟอยล์ด้วยนะ ซองที่แปด เป็นปักคุ้ง ผมจำได้ดีเลยว่าเป็นแรงค์ อาร์ ใบสุดท้ายในเจนเก่าเนาะ ใบนี้เป็น ซาสึเกะนะครับ โอ้โห สวยมาก พันปักษา เอส อาร์ ผมยังไม่มีเยอะมากเลยอะ เพราะว่าไม่เคยเปิดกล่องแบบสูงๆอย่างนี้มาก่อนนะครับ ไล่ๆไปทุกคนจะได้ดูไปหลายๆกล่องเนาะ แยกไปก่อน และนี่ก็เป็นนารูโตะ ที อาร์ ธรรมดานะครับ เอส เอส อาร์ Rock Lee นะครับใบนี้ก็น่าจะมีแล้วนะ แล้วก็ใบนี้เป็นจุโกะ แบบใสธรรมดานะครับการันตีเป็นพวก ใบใสเนาะแล้วก็มีโอกาสได้พวก ที จี อาร์ ที่เป็นฟอยล์ด้วยเลยเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกแบบบางๆใสๆนะนี่ดูดีเหมือนกันนะแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่เพื่อนๆต้องหลายๆคนสงสัยนะครับก็คือตัวพวก งาน Pierrot China นะครับกับงานจีนที่ไม่มีลิขสิทธิ์มันแตกต่างกันตรงไหนนะครับก็คือตัวตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า สองพันสอง เอ็ม เค ก็คือชื่ออาจารย์ใช่ไหมแล้วก็ License by พี ซี พี ซี ก็ย่อมาจาก Pierrot China อะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นวิธีดูเบื้องต้นนะครับแยกกันระหว่างการ์ดที่มีลิขสิทธิ์และไม่มีลิขสิทธิ์เพราะมีเพื่อนหลายๆคนถามเหมือนกันว่าเออดูยังไงผมไม่ได้มาเปรียบเทียบนะครับแล้วไปย้อนดูได้นะครับผมก็มีเปิดงานไม่มีลิขสิทธิ์ไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนหลังๆพอมันมีลิขสิทธิ์เราก็เล่นงานลิขสิทธิ์ดีกว่าไหมประมาณนั้นเนาะ โอเค ไปที่สี่มันจะแบบขั้นต่ำอ่ะผมเห็นว่าเป็น เอส อาร์ นะครับอืมแล้วก็ใบสุดท้ายเป็นใบใบใสที่การันตีเฉพาะกล่องโหมดเซียนอันนี้เนาะนี่นะครับเป็น เอส อาร์ นะครับอาจารย์อันโกะ ก่อนนี้เป็นซาสึเกะ ที อาร์ ธรรมดา น่ารักดีนะครับ โอเคปึ๊บเสียดายนะคนนี้ฮายาเตะที่ สู้กับนินจาหมู่บ้านซึนะเกือบจะรอดแล้วตายซะได้นะครับต้นต้นเรื่องนะครับ เอ อาร์ เลยนะครับอืมเซสึนั่นแหละ ดูอาร์ตเขาดีครับสวยมากเลยเป็นสองฝั่ง ดูเขาแบบตั้งใจทำอ่ะสำหรับผมนะเป็นเหมือนสามมิติเบาๆ สวยดีนะตัวนี้ตัวนี้สวยดี เอ อาร์ ผมไม่เคยมีเลยเพราะว่าไม่เคยเล่นกล่องพวกนี้เลยนะครับก็เป็นแบบ กล่องฟ้ากล่องส้มอะไรพวกนี้มันไม่มีใบ เอ อาร์ อยู่แล้วเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นอิทาจิโหน่ารักมาก อิทาจิแบบฟอยล์นะครับ ที จี อาร์ นั่นเอง โอเคต่อไป ปึ๊บ ชิโนะ ซากุระนารุโตะ แล้วก็อันนี้เป็น เอส อาร์ นะครับผู้ใช้ดาบปากกาเบนอะไรสักอย่างมาเออผมไม่แน่ใจเหมือนกันเหมือนมีน้องคนนึงบอกผมมา แล้วก็อันนี้เป็น ป้าซึนาเดะแบบ ที จี อาร์ นะครับฟอยล์โอ้น่ารักดีนะครับน่ารักน่ารักอันนี้น่าจะมาวางกับดอยน่าจะสวยน่าดูเลย โอเคต่อไป ปึ๊บ นี่นะครับซาสึเกะ ยู อาร์ นะครับใบที่สองออกมาแล้วนะยังสวยยังสวยดูอาร์ต ก็นี้ด้านหลังเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นเอ่อเนจิ ต่อนะครับ มันเป็น เอส อาร์ นะครับ อันนี้น่าจะซ้ำอย่างเยอะแยะมากมาย ปึ๊บไปสุดท้ายเป็นอาจารย์คาคาชิ อันนี้เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ เป็นใคร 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 น่าจะอีโนะหรือเปล่า ฟื้อเป็นอีโนะนะครับ เอส เอส อาร์ ไปนี้ผมน่าจะมีละ น่าจะออกตั้งแต่กล่องฟ้าแหละ อันนี้ก็ซ้ำ อยากแรกก็ <laughs> inbox มาในเพจก็ได้นะ เออ ก็อันนี้เป็นคิมิมาโร่นะครับ ยู อาร์ เราเพิ่งออกไปกี่ใบเอง สองใบเองนะครับ แล้วก็ เอ อาร์ สองใบนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะเกลือหรือเปล่า ใบนี้เป็น เอ็น อาร์ กล่องนี้ออกแสงอุตสาเยอะใช่ไหม เหมือนใครบอกสักคน มันสวยมากเลยนะ แบบนกกระดาษด้วยเนาะ อะไรอย่างนี้ เป็น detail ที่เขาแบบดูตั้งใจทำอะ สำหรับผมนะ เออ ข้างหลังไม่มีอะไรนะ เป็นอย่างนี้เหมือนกัน นี่เป็นอาจารย์อิรุกะ ซองที่สิบเจ็ด ทำไมเหมือนอิทาจิจังเลยใช่ไหม ไม่น่าใช่มั้ง เป็น เอส เอส อาร์ นะก็น่าจะเป็นซากุระ โอ้โห ใบนี้ สวยดีนะครับ น่าจะช่วงแบบสงครามโลกนินจาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่รู้นี่ ซี อะไร มันคือภารกิจนินจา หรือว่ามันวัดจากอะไรนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน สวยดี สวยดี อันนี้ก็เป็น ที จี อาร์ อันนี้ซ้ำแล้วนะครับ โห นี่คือ ยู อาร์ ออกน้อยมากเลยนะ กี่ใบเองอะ สองใบเองอะทุกคน ซองนี้แล้วก็อีกสองซองนะครับ อืม เป็น เอส อาร์ ล็อกลีเองครับ แล้วก็นารูโตะ อันนี้ซ้ำ เอส เอส อาร์ ครับใบนี้ ผมจำได้ใบนี้ซ้ำแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ สวยเนาะ สวยดีครับ แล้วก็เกลือนะครับ นี่เป็น ที อาร์ ธรรมดากาละ ซองสุดท้ายแล้วครับทุกคน เราจะกรากอะไรกันขนาดนั้น สมาคมชาวเกลือนะครับ ยู อาร์ มาแล้ว ยู อาร์ มาแล้ว หัวแดงๆหัวแดงๆใครอะ จำชื่อไม่ได้ นี่นะครับโอ้โหยังสวยไอ้ลายสถานี้น่าจะแบบมาเรียงๆกันเก้าตัวน่าจะสวยน่าดูแล้วเนาะ นี่เป็น ยู อาร์ นะครับ แล้วก็ซากุระ ที อาร์ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าเราได้อะไรกันไปบ้างนะครับใน ซองนี้นะครับเขาก็จะการันตีก็คือมีไอ้น่ารักน่ารักเป็น ที อาร์ ที จี อาร์ อะไรเงี้ยเนาะมาเก็บนะครับ น่าจะขาดไปเยอะอยู่นะ ไอ้ใบที่การันตีอ่ะมันมีโอกาสออกฟอร์แบบนี้ด้วยนะแต่ผมไม่รู้ว่ามีแรงอื่นด้วยหรือเปล่านะ มีอิทาจิมีซึนาเดะอิทาจิซ้ำ คากาชิ มินาโตะโอ้ใบนี้น่ารักจังแล้วก็นารุโตะนะครับอันนี้ศูนย์หนึ่ง เอส อาร์ ซากุระอิโนะ อะไรพวกนี้ครับก็ ถือว่าเกลือนะครับผมว่าสำหรับผมนะ เนี่ยมีใบนี้พวกซาติเกะอะไรพวกนี้ผมยังไม่มีพวกนี้ครับ พวกนี้ใบนี้ก็ซ้ำชิโนะ นารุโตะนี้ยังไม่มีนะครับอิทาจิใบนี้ซ้ำนะใครอยากแลกทักมาได้เลย นี่ เอส อาร์ จานไก่นะครับ แล้วก็ ใบที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดในเอ่อในแพ็คนี้แหละก็คือ เอส พี แม่งไม่ออกเฉยเลยมันไม่มีอยู่แล้วหรือเปล่าในกล่องนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่คือมันไม่มานะครับ เอส พี นี่คือออกตั้งแต่กล่องฟ้าของผมอะกล่องแรกที่แกะ แล้วก็ไม่มาอีกเลยนะ เออนี่ก็เป็น วูคงนะครับไม่รู้ว่ากี่หางเหมือนกันสี่หางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โคนัน เอ อาร์ แล้วก็ ยู อาร์ ซาสึเกะ ก็เซสึ ก็ ใครนะซาโซริ แล้วก็ ยู อาร์ เป็นอาจารย์ไก่นั่นเองนะครับก็สวยดีนะ สำหรับผมผมว่ามันเกลือนะก็คือ ยู อาร์ สามใบอืมประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีพวกไอ้ที่เป็นแนวแบบการ์ตูนการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณนะครับที่ดูกันจนจบนะครับและมีความคิดเห็นอะไรก็มาคอมเมนต์คุยกันได้หรือจะไปคุยกันในเพจหรือว่าจะในกลุ่มก็ได้นะกลุ่มก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับทุกคนก็สามารถไปเข้ากันได้มาคุยกับผมหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มมีการแลกเปลี่ยนการ์ดมีการขายการ์ดบ้างก็เออเดี๋ยวเอามาพูดคุยกันเรื่อยๆแล้วครับแล้วก็ในกลุ่มผมอัปเดตบ่อยๆอยู่แล้วว่าเออมันมีการ์ดอะไรบ้างที่มาโชว์มาอะไรนะครับล่าสุดผมส่งเกรดของการ์ดตัวบันไดอะไปสักสองล็อตแล้วน่าจะติดไปอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ดูกันนะครับแล้วก็มีน้องคนหนึ่งฝากเกรดมาว่าอยากเกรดมากเลยผมก็เลยแบ่งโควต้าให้น้องไปในของ เอส คิว ซี นะครับเดี๋ยวเราคงมาอัปเดตให้ดูกันเร็วๆนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง BoomSteiger ด้วยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ